สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เลขาคณิตแล้วก็ตรีโกณมิติ ร่วมด้วยช่วยกันในคลิปนี้ก็จะแนะนำให้รู้จักทฤษฎีบทของเชวาในรูปแบบตรีโกณมิติ แต่นี้นะทฤษฎีบทของเชวารูปแบบปกตินั่นน่ะ กำหนดยังไงมาดูกันก่อน สามเหลี่ยม ABC มีเชเวียน AD BE CF ตัดกันที่จุด O จะได้ นะสัดส่วน BD ส่วน DC คูณกับ CE ส่วน EA คูณกับ AF ส่วน FB มีค่าเป็น1นะแล้วก็ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะจะได้ว่าเชเวียนทั้ง 3 เส้นมีจุดตัดร่วมกัน ข้อพิสูจน์ก็ไปดูได้ในคลิป หมายเลข 281เนี่ย ในคลิปหมายเลข 281 กับ 641 นั้นนะ มีวิธีพิสูจน์ที่แตกต่างกันนะสนใจก็ไปดูได้นะ ทฤษฎีบทของเชวามีข้อพิสูจน์ให้ดูอยู่ 2 แบบ แต่ในคลิปนี้เนี่ยนะจะพิสูจน์ในรูปของตรีโกณมิตินะ เชวา theorem ในรูปแบบของตรีโกณมิติมาดูกัน สามเหลี่ยม ABC นะเชเวียน 3 เส้นตัดกันก็ตัดกันที่จุด O ตรงนี้นะ เพื่อเข้าใจง่ายขึ้นก็เลยลบเส้นตรงนี้ทิ้งไปลบเส้นตรงนี้ทิ้งไปนะ จะได้เห็นสามเหลี่ยมชัดเจน รูปแบบในเทอมของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะเขาบอกว่า sin นะ BAO ดูมุมให้ดีนะ BAO มุมหมายเลข 1 หารด้วย sin ABO มุมหมายเลข2นะ คู่ถัดไป sin นะ CBO มุมหมายเลข3นะตัวหาร sin BCO มุมหมายเลข4นะ ตัวถัดไป sin ACO นี่ ACO มุมหมายเลข5นะตัวอ้างตัวสุดท้ายก็ sin CAO มุมหมายเลข6นั้นต่อไปเพื่อเข้าใจง่ายนะจะเห็นการหมุนเวียนของมุมก็ดูนะ มุมมันจะเหลื่อมไปอย่างนี้นะ คือถ้ามองมุมแบบนะ ทวนเข็มเนี่ย1 2 3 4 5 6นะถ้ามองนะหมายเลขมุมในรูปแบบทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะ ตัวบนนะก็จะเป็นผลคูณของไซน์1ไซน์3ไซน์5ตัวล่างก็จะเป็นผลคูณของไซน์2ไซน์4ไซน์6นะ ผลคูณตัวนี้ออกมามีค่าเป็น1อันนี้คือรูปแบบตรีโกณมิติของ Ceva's theorem นะต่อไปก็อาจจะเรียกชื่อเป็นหมายเลขนะจะได้ เห็นชัดเจนดีนะถ้าเรียก BAO เดี๋ยวมานั่งมอง BAO มุมหมายเลข1นะมุมหมายเลข5เห็นชัดเจนเห็นไหม นะ เพราะฉะนั้นนะการหมุนเวียนของมุมก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ เนื่องจากด้านนี้เป็น1นั่นน่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นไซน์2 4 6อยู่ด้านบนก็ได้นะ เพียงแต่ว่าดูลักษณะการหมุนเวียนของมุมให้ดีว่าทวนเข็มนะมุมมันจะเว้นวรรคกันนิดมุมนี้แล้วข้ามไปมาที่นี่มุมนี้ข้ามไปมาที่นี่เห็นไหม อันนี้คือ รูปแบบตรีโกณมิติของ Ceva's theorem มาดูข้อพิสูจน์กัน สามเหลี่ยมสีม่วงนะสามเหลี่ยม O A B โดยใช้กฎของไซน์นะ ไซน์ BAO เรียกชื่อจริงก่อนนะ BAO หารด้วยด้านตรงข้ามก็คือ BO มีค่าเท่ากับ ไซน์ของมุม ABO มุมหมายเลข2หารด้วยด้านตรงข้ามก็คือ AO นะ เพราะฉะนั้นไซน์ BAO หารด้วยไซน์ AOB ก็คือ ไซน์ของ1มุม1กับไซน์ของมุม2มีค่าเท่ากับ BO ส่วน OA ในทำนองเดียวกันนะในทำนองเดียวกัน ขอเรียกชื่อเป็นหมายเลขเลยนะ ไซน์3หารด้วยไซน์4ก็มีค่าเท่ากับนะ CO หารด้วย BO ไซน์5หารด้วยไซน์ของมุม6ตัวนี้เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ AO ส่วน CO เห็นไหม มุม5เนี่ยด้านตรงข้ามคือ AO มุม6ด้านตรงข้ามนี้ก็ CO นะ ไซน์1ไซน์2หารกันนะไซน์3ไซน์4หารกันไซน์5ไซน์6หารกัน นะก็จะเห็นว่า BO AO BO นะ ตัวนี้ CO BO นี่ AO CO ตัดกันได้พอดีเป็น1อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะ Ceva's theorem ในรูปแบบของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะ การหมุนเวียนของมุมก็มุม ดูง่ายๆนะเอาเป็นว่าทวนเข็มก็แล้วกันนะ1 3 5ไซน์ของ1ไซน์3ไซน์5หารด้วยไซน์2ไซน์4ไซน์6มีค่าเป็น1กรณีทั่วไปนะถ้าเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปห้าเหลี่ยม รูปแบบจะเป็นยังไงนะ ก็ให้คำแนะนำสำหรับกรณีทั่วไปเอาสี่เหลี่ยมก็แล้วกันนะ ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ไปลองใช้นะ ข้อพิสูจน์กันเราเองนะ อ่ะมาดูสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมนี่ก็นะบอกว่า กำหนดให้นะ O เป็นจุดภายในของรูปสี่เหลี่ยม ABC ลากเส้นนะ AO BO CO DO นะ แล้วก็มุมนะ ขอเรียกเป็นหมายเลขเลยนะถ้าเรียกชื่อจริง O A B นะฟังจะ ยาวไปนะเดี๋ยวจะกลายเป็นยากนะเรียกมุม 1 ก็แล้วกันมุมนี้ มุม 2 3 4 5 6 7 8 ก็มองซะว่าทวนเข็มนาฬิกา นะ มุม 1 มุม 3 มุม 5 มุม 7นะไซน์ของมุม 1 มุม 3 มุม 5 มุม 7 อยู่ด้านบน ไซน์ของมุม 2 4 6 8 อยู่ด้านล่าง นะ หารกันมีค่าเป็น1นะผลคูณของไซน์1357 หารด้วย ผลคูณของไซน์2468 ออกมามีค่าเป็น 1 ข้อพิสูจน์เนี่ย สามเหลี่ยม OAB โดยใช้กฎของไซน์ ไซน์ B AO ไซน์ของมุม 1 นั่นเอง ด้านตรงข้ามมุมนี้ก็ BO ไซน์ของมุม ABO มุมหมายเลข2เนี่ยด้านตรงข้ามก็ AO มันก็มาเขียนเป็นไซน์ของ1ไซน์ของมุม 1 หารด้วยไซน์ของมุม 2 มีค่าเท่ากับ BO ส่วน AO มีสามเหลี่ยมอยู่ 4 รูปนะก็อ้างว่าในทำนองเดียวกันนะ ไซน์3หารด้วยไซน์4ก็มีค่าเท่ากับ CO ส่วน BO ไซน์5หารด้วยไซน์6ก็มีค่าเป็น DO ส่วน CO ไซน์7หารด้วยไซน์8ก็มีค่าเป็น AO ส่วน DO นะ อ่ะลูกสุดท้ายมาเน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ไซน์7ด้านตรงข้ามมุมก็ AO ใช่ไหมไซน์7ส่วน AO เท่ากับไซน์8ด้านตรงข้ามมุม8ก็ DO เนี่ยเพราะฉะนั้นไซน์7ส่วนไซน์8ก็มีค่าเป็น AO ส่วน DO นะ ทางด้านนี้ก็ตัดกัน BO CO DO แล้วก็ AO ตัดกันเป็นหนึ่ง นะ ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ไปลองพิสูจน์กันดูนะนี่ให้คำแนะนำสำหรับกรณีรูปสี่เหลี่ยม นะถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะเชเวียนตัดกันที่จุดเดียวก็ตอนต้นคลิปนะ แต่ถ้า สี่เหลี่ยมใดๆเนี่ยนะเกิดมีจุดภายในนะ และลากเส้นมาที่จุดยอดนะจุดมุมของรูปสี่เหลี่ยม ก็จะได้ผลคูณของไซน์เนี่ย มุมทวนเข็มเนี่ยดูเว้นวรรคให้ดีนะมี8มุมเนี่ย 1ข้ามมา3 3ไป5 5ไป7ผลคูณของไซน์4ตัวนี้หารด้วยไซน์ของ2 4 6 8มีค่าเป็น1สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็นะติดตามคลิปต่อๆไปนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ